เป่าขนเกือบแห้งแล้วนะครับ น้องคอกี้ น้องทองม้วนนะครับ มาอาบน้ำ เอ้า หนูปั๊ก หนูปั๊กมาอาบน้ำ ตัดเล็บเช็ดหูนะครับ แช่แชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนนะครับ ลดเห็บหมัดไร ลดพวกผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ปรับสภาพผิวหนังและขน ไปดูโซนตัดขนกันนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว ทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ อันนี้จะเป็นสุนัขของมูลนิธิดูแลสัตว์นะครับ เป็นสุนัขจรจัดจากมูลนิธินะครับ มาให้เราตัดขนให้อาบน้ำให้นะครับ โดยดูแลโดยคุณกาเบรียลนะครับ กินน้ำรอลูกกินน้ำรอ เดี๋ยวถึงคิวตัดขน อยู่นั่นก่อน สนใจใช้บริการติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 0866404443 รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาด้วยนะครับ ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วย อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ช่างลูกตาลกำลังตัดขนให้กับปุยฝ้าย สุนัขที่รอคิวจะมีน้ำกินนะครับ ทุกกรงไม่ต้องห่วงว่าน้องจะอดน้ำนะครับ มีน้ำให้กินอยู่ อันนี้ที่ผูกเชือกไว้คือผูกเชือก สะพายแล่งไว้นะครับ ไม่ได้ผูกตรงคอนะ ผูกสะพายแล่งไว้ เพราะว่าน้องบางทีออกจากกรงยากต้องใช้เชือกช่วยดึงออกมานะครับสะพายแล่งไว้นะ ไม่ได้ผูกคอ โอเคครับ ขอบคุณครับ